สวัสดีค่ะ เจโลนะคะ ตอนนี้อยู่ในเวทีคอนเสิร์ตนะคะ จะให้ดูที่นั่งว่าใกล้ขนาดไหนนะคะ อยู่ที่คอนเสิร์ต Andrea บูเชลลี่นะคะ จะบอกว่าใกล้มากนะคะ ดิฉันนั่งใกล้มากดิฉันพึงพอใจมากกับคอนเสิร์ตครั้งนี้ นั่งถัดมาประมาณ 20 แถวนะคะ ฉันก็อยู่ตรงนี้นะคะ จะให้ดูบรรยากาศนะคะว่ามีผู้คนมากน้อยแค่ไหน คอนเสิร์ตน่าจะเริ่มอีก 20 นาทีค่ะ นี่นะคะคือลานลานเซตอารีนานะคะ นี่ตอนเลดี้กาก้ามาดิฉันอยู่ข้างบนนั่นแหละค่ะ บัตรแพงมากแต่ไกลมากด้วย นี่นะคะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอมาให้ดูอีกนะคะ ขอไปดื่มน้ำก่อนสวัสดีค่ะ